สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันศุกร์ที่ 26 มกราคม 2567 มานำเสนอครับ 31 มกราพิธาต้องรอด น้อมสำนึกไว้บ้างก็ดีนะพิธา ที่รอดนะ รอดเพราะอดีตและปัจจุบัน ทางเหตุการณ์ในด้านไต่สวนของคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ จากคำเบิกความในคิมสิริทวีชัย ผู้ลงนามการประชุมผู้ถือหุ้นไอทีวีต่างหาก ศาลนำข้อเท็จจริงทางเอกสารหลักฐานนั้น มาประกอบการพิจารณาวินิจฉัยทั้งนิติธรรมและดุลยธรรม จนมีคำวินิจฉัยออกมาเป็นคุณที่พิธาได้รับ ลำพังคำแก้ตัวแก้ต่างของพิธา ทั้งประเด็นถือหุ้นไอทีวีนิดเดียว อ้างไม่เป็นการครอบงำสื่อ ทั้งเรื่องโกหกว่าโอนแล้วแต่ศาลจับได้ว่าไม่ได้โอน และทั้งประเด็นหุ้นมรดก ต่างๆนานานั้นศาลบอกผิดทั้งหมด ที่พิธารอดไม่ใช่รอดเพราะไอทีวีไม่ได้เป็นสื่อ และไม่ได้รอดเพราะถือหุ้นน้อยหรือมาก หากแต่รอดเพราะเหตุการณ์ตามมุมวินิจฉัยของศาลตรงว่าสปน.ยกเลิกสัญญาและไอทีวีไม่มีคลื่นความถี่ทำสื่อได้อีกแล้ว ตั้งแต่มีนาคม 50 จนถึงปัจจุบัน ทั้งบริษัทไอทีวีงบดุลก็เป็นศูนย์มาตลอด ฉะนั้นวันที่พิธาลงสมัครสสบริษัทไอทีวีไม่ได้ประกอบกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆ ตรงนี้มีคนแย้งเชิงสงสัยตามแง่มุมกฎหมายว่า บริษัทไอทีวียังไม่เลิกกิจการ เพียงหยุดชั่วคราว แล้วต่อไปถ้าทำสื่ออีกล่ะ เช่นเป็นสำนักข่าวรับจ้างเผยแพร่ข่าวสาร และพิธายังถือหุ้นอยู่ อย่างนี้ในตอนนั้นจะเข้าข่ายถือหุ้นสื่อหรือไม่ ในมุมมองผม การพิจารณาวินิจฉัยศาลจะเน้นอดีตและปัจจุบัน พูดชัดๆศาลจะไม่ตัดสินในเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น เพราะอนาคตเป็นเรื่องคาดเดา เห็นได้จากที่นายคิมเบิกความว่า หากศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาให้บริษัทไอทีวีชนะคดี จะมีการพิจารณาอีกครั้งระหว่างกรรมการบริษัทและผู้ถือหุ้นว่า บริษัทจะดำเนินกิจการต่อไปหรือไม่ ซึ่งอาจประกอบกิจการสื่อมวลชนหรือประกอบกิจการตามวัตถุประสงค์บริษัทข้อใดข้อหนึ่งจาก 45 ข้อก็ได้ ซึ่งเป็นเรื่องในอนาคต จะเห็นได้ว่า ศาลไม่นำด้านอนาคตมาเป็นเงื่อนไขสู่การวินิจฉัยชี้ขาดล่วงหน้า ครับ ก็คุยหลังข่าวกันนิดๆหน่อยๆ ประกอบกับหมั่นไส้ที่รอดแล้วให้สัมภาษณ์เป็นพระเอกหลังข่าวว่า ทำให้เขาเสียเวลาไป6 เดือนกว่า ใครอยู่ใกล้ๆวานสักดึบเถอะ เสียเวลาเพราะตัวเองมัวไปเล่นว่าว หรือช้าเพราะศาลท่านวินิจฉัยช้าพูดให้ชัดสิ อย่าเอาแต่ดีใส่ตัวไอ้ตูดหมึก ศาลให้ส่งคำให้การ2 ครั้ง2 ครา ตัวเองกระบิดกระบวนขอเลื่อนครั้งแล้วครั้งเล่า กว่าจะส่งให้ศาลได้ทอดเวลาไปอีก 2-3 เดือน แบบนี้ ใครทำให้ช้าพูดสิ อย่าให้อาตมาต้องเศษ เมื่อวานฟันธงไปว่า 31 มกราคดีพิธานำเรื่องแก้ไขยกเลิกมาตรา 112 ไปหาเสียงเลือกตั้ง พิธาก็จะรอดอีก วันนี้ ท่ามกลางเกือกปลิวผมก็ยังยืนยันความเห็นนั้น ผมไปเข้าทรงมาหรือไง ไม่หรอก ผมพิเคราะห์ความตามประเด็นโจทย์นะ โจทย์นายธีรยุทธสุวรรณเกษร ทนายความอิสระ ยื่นในศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนั่นแหละ เรื่องกฎหมายเห็นต่างกันได้ แต่ในความเห็นต่างนั้น อย่าด่วนใช้ความรู้สึกสรุปโดยไม่พิเคราะห์ให้ถ่องแท้ ฉะนั้น ถ้าอยากรู้ 31 มกราคำวินิจฉัยมีความน่าจะเป็นเช่นใด อ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อนตอบ โจทย์ว่าดังนี้ การกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและพรรคก้าวไกล ที่เสนอร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่พ.ศ.เพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้ง และยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 หรือไม่ ก็จะเห็นว่า คำร้องเพียงให้ศาลตีความตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 บุคคลจะใช้สิทธิหรือเสรีภาพ เพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมิได้เท่านั้น ไม่มีการให้ยุบพรรคหรือให้ตัดสิทธิทางการเมืองสิทธิลงสมัครสสแต่อย่างใด ผมจึงฟันธงว่าพิธาก้าวไกลรอด 100% เพราะไม่มีประเด็นให้ยุบพรรค ไม่มีประเด็นให้เป็นบทลงโทษพิธา ศาลก็จะวินิจฉัยตามกรอบคำร้องเท่านั้น ต่อเมื่อศาลมีคำวินิจฉัยอย่างใดอย่างหนึ่ง สมมุติว่าที่พิธาก้าวไกลทำนั้นเข้าข่ายผิดตามมาตรา 49 นั่นแหละ คำวินิจฉัยนั้นจะนำไปสู่การร้องให้ยุบพรรคในขั้นตอนต่อไป ดูเหมือนนายธีรยุทธ์ไปยื่นให้กกต.ตรวจสอบกรณีหาเสียงให้ยกเลิกหรือแก้ไขมาตรา 112 ของพิธาก้าวไกลไว้แล้ว ว่าเป็นการกระทำอันอาจเป็นปฏิปักษ์ ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา 92 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 หรือไม่ ตั้งแต่พฤษภาคม 66 ตรงนี้แหละ ถ้า 31 มกราคมศาลวินิจฉัยว่าการหาเสียงนั้นเข้าข่ายตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 แล้วก็ นำไปสู่ดาบ 2 คือยุบพรรค เพิกถอนสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคยกชุดตามพรป.พรรคการเมืองมาตรา 92 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 ทันที มาตรา 92 เมื่อคณะกรรมการมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า พรรคการเมืองใดกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ ให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งยุบพรรคการเมืองนั้น วงเล็บ 1 กระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศ โดยวิธีการซึ่งมิได้เป็นไปตามวิถีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ วงเล็บ 2 กระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข วงเล็บ 3 กระทำการฝ่าฝืนมาตรา 20 วรรค 2 มาตรา 28 มาตรา 30 มาตรา 36 มาตรา 44 มาตรา 45 มาตรา 46 มาตรา 72 หรือมาตรา 74 วงเล็บ 4 มีเหตุอันต้องยุบพรรคการเมืองตามที่มีกฎหมายกำหนด เมื่อศาลรัฐธรรมนูญดำเนินการไต่สวนแล้วมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า พรรคการเมืองกระทำการตามวรรคหนึ่ง ให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคการเมืองและเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองนั้น ก่อนจะถึงตรงนั้น ต้องผ่านด่านแรก คือผลคำวินิจฉัย ในวันที่ 31 มกรานี้ก่อนเข้าใจไหม ฉะนั้น 31 มกราไม่มีเรื่องยุบพรรคเรื่องตัดสิทธิพิธา มีแค่ว่าการหาเสียงด้วยมาตรา 112 นั้น เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรคหนึ่งหรือไม่เท่านั้น ถ้าเข้าข่าย เชิญพิธาก้าวไกลที่ตะแลงแกงสอง ถ้าศาลวินิจฉัยว่าไม่เข้าข่ายเชิญพิธารับป้ายว่าที่นายกว่าวส่ายหัวกินลมต่อไป ซึ่งผมมองว่าไม่เข้าข่ายเพราะการเสนอแก้ไขกฎหมายเป็นเรื่องทำได้ตามรัฐธรรมนูญ ที่มองว่าพิธาก้าวไกลหาเสียง จะเสนอร่างแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 เป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้น ประเด็นแรก มาตรา 112 เป็นเพียงมาตราหนึ่งในกฎหมายลูกคือพรบประมวลกฎหมายอาญา ตามหลักการ กฎหมายทุกฉบับย่อมแก้ไขเพิ่มเติมได้ และการแก้ไขต้องทำโดยสมาชิกรัฐสภา ไม่ใช่ทำตามอำเภอใจพรรคใดพรรคหนึ่งเพียงพรรคเดียว ขนาดกฎหมายแม่คือรัฐธรรมนูญยังแก้ไขเพิ่มเติมได้ แล้วทำไม กฎหมายลูกจะแก้ไขเพิ่มเติมไม่ได้ ประเด็นมีอยู่ว่า จะแก้ไขเพิ่มเติมด้วยเนื้อหาและถ้อยคำแบบไหนอย่างไรนั่นต่างหากที่จะเป็นตัวชี้ขาดว่าล้มล้างหรือไม่ล้มล้าง รัฐธรรมนูญมาตรา 256 บอก ตัวรัฐธรรมนูญเองยังให้แก้ไขเพิ่มเติมได้กระทั่งหมวด 1 หมวด 2 หรือหมวด 15 โดยมีเงื่อนไขว่า ต้องให้ออกเสียงประชามติก่อนว่า เห็นชอบกับร่างแก้ไขเพิ่มเติมนั้นๆหรือไม่ เมื่อดูตามนี้ ข้อบังคับการหาเสียงของกกต.โพรกเพลกเองเป็นช่องให้ก้าวไกลนำมาตรา 112 ไปหาเสียงทางเทคนิคโจรการเมือง เพราะประมวลกฎหมายอาญามีตั้งร่วม 400 มาตรา เสนอแก้มาตราอื่นๆไม่เป็นการล้มล้างการปกครอง แล้วเอามาตรฐานอะไรมาชี้ว่าแก้มาตรา 112 เป็นการล้มล้าง ทั้งที่เป็น1ใน 398 มาตรากฎหมายอาญาด้วยกัน ประเด็นอยู่ตรงเจตนา เพราะมาตรา 112 เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะนั่นแหละ พิธาก้าวไกล ภายใต้นักกฎหมายล้มเจ้า จึงใช้ช่องนี้อาศัยคำว่า 112 ซึ่งรู้กันหมายถึงใครจุดชนวนตั้งประเด็น กวนตีนสังคม แน่จริงให้มันเขียนคำร่างแก้ไขม.112 ออกมาให้เห็นจะจะเลยสิ จะได้ชัดลงไปจากตัวร่างแก้ไขนั้นว่า เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพ เพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 หรือไม่ แค่หาเสียงจะเสนอร่างแก้ไขมาตรา 112 ลอยๆ กว้างๆ มันยังเวิงว้างจะชี้ชัดลงไปถึงขั้นล้มล้าง ผมว่ามันยังหรอก คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K ออม Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ